สวัสดียามเช้าศรีสะเกษบ้านเฮาครับ 7 โมงเช้าแดดเปรี้ยงเลยครับมื้อนี้ท้องฟ้าโล่งแฮงนะครับ อากาศโปร่งๆ มานี่เขาเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ย มันเพิ่งมีฝนมาห่วยๆ นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศบ่าวขอดเพิ่นใส่ปุ๋ยเขามื้อนี้เนาะครับเนาะไป วันศุกร์นะครับที่ 12 กันยาครับมื้อนี้ ปีนี้ค่อนข้างสิฝนบ่ดีปานใดครับแล้งนะครับเนาะโอ้เพิ่นใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ ใส่เอาห่วงมันละบ่นี่นะครับนี่บ่าวขอด ไอ้หนุ่มรถไถนะครับนี่ที่ว่าเฮ็ดนา ใส่รถไถเดินตามไถเองนะครับนี่ปีนี้เพิ่นหว่านหลากว่าหมู่แต่ว่ากลายเป็นผลดีเพิ่นบ่ได้คุ้มหญ้านะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้อากาศดีๆนะครับผม เอามาฝากพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าบ้านตะเฮานะครับเนาะ ศรีสะเกษนะครับเขตพื้นที่ตำบลแขมนะครับ พูนยายแพงนะครับเพิ่นย่างเมื่อนะครับนี่ก็ใส่ปุ๋ยคือกันแน่นั่นกระป๋องปุ๋ยเพิ่นนะครับนั่น วิถีชีวิตชาวนานะครับ ยามเช้าๆนะครับ แดดเปรี้ยงเลยครับมื้อนี้ แต่เขาก็กำลังเริ่มเขียวอยู่แต่ว่ามันบ่ เขาเอิ้นว่ามันบ่สัดบ่แตกก่อนะเพราะว่าฝนมันบ่ร่วงนะครับ เสาร์วันศุกร์ครับมื้อนี้เพิ่นกำลังย่างเมื่อแล้วโอ้ออกมาแต่นาแต่เช้านั่น คุณยายแพงเนาะ นะครับนี่บ่าวขอด บ่มีฝน นี่บ่มีหญ้าขึ้นว่าหว่านไปนำจมไปนำ
บ่ได้กินบ่ล่ะ
พอได้ค่ารถเกี่ยวบ่
บ่ได้แต่ได้ข้าวปลูกคือกันกินบ่ล่ะ
เออ
ใต้หญ้าท่วมเบิด
นะครับนี่เพิ่น
บ่ใส่ก็บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้กิน
ปีนี้บ่ได้มาพ้อเพิ่นเลยครับจังหวะบ่ถือบ่ตรงกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นรถไถน้อยบ่ได้ใช้แล้วพัง พังเบิดแล้วครับตามกาลเวลา
เกือบ30 ปีรถไถ
เกือบ30 ปีเพิ่นว่านี่เฮ็ดนาผู้เดียวเลยครับนี่ดูแล พ่อนะครับอยู่บ้านนะครับ เพิ่นเป็นคนอีกบ้านหนึ่งนะครับมาเฮ็ดนาอยู่เขตนี้ ออกจากบ้านมาประมาณ2 กิโล มาเฮ็ดนาอยู่นี่นะครับนี่เฮ็ดผู้เดียวนี่ล่ะ หว่านว่าแต่สิหว่านบ่ได้ได้นาแปลงนี่เอาไปมากลายเป็นดีอีกนะครับหว่านหลากว่าเขา ฝนมันมาก่อนนะครับรถไถลงบ่ได้ นี่เขาก็ลองเขียวครับนี่ ยามนั้นป่าหลายได้หน้าพื้นนี่นะครับป่ามันหลายมันหน้าลุ่มนะครับ พี่น้องในบ้านนี่มักจะมาใส่เบ็ดในหน้าแถวนี้ล่ะ แต่ปีนี้ก็คือบ่มีน้ำใส่เบ็ดนะครับนี่
มีน้ำบ่ได้กินดอกป่า
บ่ได้กินดอกป่ามันใหญ่บ่ทันแล้ว มันเลยเข้าสากแล้ว
หนาวแล้วจังไร ฝนมาก็พอได้เขาบ่ตายไป
ฝนมาพอแต่เขาบ่ตายพุ่นว่านี่เอา
ของมันก็เลยเลือก
ท้องฟ้างามๆมื้อนี้เอามาฝากพี่น้องนะครับเสาร์วันศุกร์นะครับ วันที่ 12 กันยาจะไปแหงยังบ่ทันเห็นโตปลาอยู่ครับ บรรยากาศวิถีชีวิตชาวนานะครับศรีสะเกษนะครับนี่ ใส่ไปเรื่อยๆห้อยตัวนี้เขาอันนี้เล่งก้อมันละบ่นี่ไอ้ปุ๋ย
ปุ๋ยมีแต่ใส่ แบบสามพลังแบบทีเดียวจบเลยมันปุ๋ยแพง
โอ้ปุ๋ยมันแพงทีเดียวจบเฮาบ่ได้มีการเร่งฮวงเร่งก้อแล้วเนาะ
บ่คือแต่เก่า
บ่แม่นมันขับมันบังแล้วบ่มันขึ้นแล้วมันแต่มีคอแล้วบ่เขา
บ่เขามันโดนมันหลังมันก็บ่ถอง่ายล่ะ
โอ้
มันต้องรอเวลาสากว่าปีก่อน10มื้อหรือครึ่งเดือนพุ่นติ
โอ้
มันบ่ถอง่ายเด้
บ่ถอกง่าย
มันต้นมันน้อยอยู่
อืม
มันก็ถอกเดือนตุลานั่นล่ะถอกคือเก่า
อืม
ถึงยามเพิ่นก็ถอกหลายกว่าเก่า
อืม
หญ้าหลายหม่องหญ้าก็จะใส่ปุ๋ย
อืม
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
ใส่แต่หม่องมันบ่มีหญ้าพอได้กินไปเขาปลูกบางคนก็บ่ใส่ปุ๋ยเอาเลยเพอเขามาใต้หญ้ามันท่วมแล้ว
อืม
ยังบ่ได้ปล่อย
อืม
เขากินก็สิบ่มีแต่ละคนครอบครัวหนึ่ง
อืม
นี่ขนาดหน้าผมตามเฮ็ดผมยังเสียตัวบ่รอด
อืมครับ
ปีนี้
ปีนี้ก็ยังดีอยู่
มันใหม่มันใต้หญ้าพุ่นทั้งบุญหญ้าท่วมเบิดผมว่าแต่หม่องต่ำๆมันบ่ค่อยมีหญ้าถ้าพุ่นหญ้าท่วม2-3ไร่เสียเบิดทั้งพุ่นก็2ไร่
แต่ก็ยังดีอยู่เด้เนาะ
ก็พอได้กินอยู่
ถือว่ามันเขียวดีอยู่มันบ่ท่วมแห้งนะ
มันหญ้าที่ละคันบ่มีหญ้าก็พอดีกว่านี้
พอก็ดีกว่าหลาย
มันหลายมันหัดเบิดนี่
ตามผมว่าหลายดีกว่าหลายเจ้าอยู่นี่ มันบ่ท่วมนะเขามันยังสัตว์อยู่ ยังสัตว์ดีอยู่นี่ เอาละครับนี่บรรยากาศมื้อนี้เนาะมาเบิ่งบ่าวขอดเพิ่นหว่านปุ๋ยนะครับโอ้บรรยากาศวิวงามในบ้านเฮายามแดดจังซี่เนาะกำลังได้บรรยากาศเลยครับนี่ท้องฟ้า
บรรยากาศแบบว่าฝนจังไดยังบ่ตกต่อเนื่องกัน
ก็จังว่าติ
2-3 เดือนเขาก็ตายเบิดหญ้าขึ้นมาท่วมเฮ็ดหยังก็บ่ได้
อืม
โอ้ย
แย่เลย
ลำบากปีนี้
เศรษฐกิจบ่ดีเลยบัดนี้
เออบ่ดีเศรษฐกิจเงินก็บ่มีใส่หนี้ใส่หยังซื้อกับข้าวงานการก็หลายกับแต่ละคนจม
โอ้
เป็นละ
ครับ
ยากคือทุกปีผมเฮ็ดนามาเกือบ30 ปีผมไม่เคยผอมแรงที
โอ้เฮ็ดนามาเกือบ30 ปีบ่เคยพอ
เป็นวงก็เสียไปคนนึงยังมีพอผมไม่เคยพอ
แต่ก็บ่เคยมีประวัติว่าฝนแล้งเนาะบ้านเฮาเนาะ
มีกระตกกระแรงช่วง
พอได้กินนะแต่ว่าปีนี้ก็แล้งที่สุดอยู่
จนมันต่อเนื่องเลย
แม่นแม่นแล้งอยู่
หญ้าท่วม
เอาครับมื้อนี้ก็คือบรรยากาศของวิถีชาวนาอีกคนหนึ่งนะครับเนาะของบ่าวขอดนี่ว่าเบิ่งรถไถเพิ่นปีนั้นโอ้เพิ่นไถนาเองคุณนาเองนะครับคุณพี่น้องออกไปนานะครับ บรรยากาศ
ก็อยากไถอยู่คันมีเงินซ่อม
อยากไถอยู่ซ่อมหลายที่ละเนาะ
ผมมันก็เบิ้ลหลายก็มันก็เจ้าของก็อายุหลายก็อยากไถอยู่
อืม
บ่เคยเฮ็ด
อืม
เพราะมันได้เฮ็ดเองมันความสบายใจ
สบายใจ
เออมันสิได้ดีบ่ดีก็อยู่เจ้าของเอง
อืม
ไปจ้างคนมันก็บ่เฮ็ดมันก็บ่ดีคือเจ้าของเฮ็ด
ควบคุมเองเจ้าของเนาะ
มันก็ได้ผลผลิตหลายขึ้น
อืม
ได้ราคาได้
เพราะว่าเขาบ่ได้เสียจ้างเขา
เออมันก็แบบนึงดีแบบนึง
ครับนี่พ่วงมาตั้งแต่บ้านนะครับนี่ใส่รถพ่วงรถสูกดีมาตั้งแต่เฮือน2 กิโลนี่นี่
หนัก เดี๋ยวผมไปบ้านผมยังผมก่อน
ไปครับ ครับ
ไปผู้นี้ก็พอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ ได้บรรยากาศ แต่ก็ได้เล่าสู่พี่น้องฟังเรื่องฝนฟ้าอากาศในเช้ามื้อนี้นะครับเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ ศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ เอ้า เบิ่งแต่ละอาชีพแต่ละวิถีเนาะ ผมอยู่กับวิถีชาวนา ก็อยากเล่าเรื่องวิถีชาวนาให้พี่ให้น้องเบิ่งทางไกลนะครับ ผู้ที่รับชมอยู่ทางภาคใดกะซ่างเนาะครับเนาะ ทางกรุงเทพฯ ทางผู้บ่ได้กลับบ้านนะ ได้เห็นบรรยากาศบ้านเฮาปีนี้ว่ามันแล้งนะครับเนาะ ว่ามันฝนบ่ร่วงนะครับ อย่างที่บ่าวขอดเพิ่นเล่าให้ฟังตั้งแต่เพิ่นเกิดมาจักปี ใส่ที่ปีนี้ล่ะ ยังฝนบ่ดีนะครับนะผม เอา ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ